น้อง AlicePeachyou ครับ Happy Birthday นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆมากๆนะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามราบรื่นนะคะ พี่เชอร์มีนิดเดียวที่อยากจะบอกนะคะ ว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันพิเศษของน้องอลิสนะคะ แต่ว่าน้อง AlicePeachyou เนี่ย เป็นคนพิเศษสำหรับพี่ทุกวันเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ไปกัน
Happy Birthday AlicePeachyou นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เป็นปีรับทรัพย์ตลอดปีนะคะ แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆ แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday นะคะ คุณอลิส พีชยูใช่ไหมถูกต้อง ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความรักล้อมรอบตัวเลยนะคะ ขอให้หนูรัก <laughs> ขอให้หนูรัก แล้วก็ขอให้รักหนูด้วยนะคะ Happy birthday มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย
อ๋อคนสวยของพี่นะน้องลีนนะพี่ขอให้น้องลีนเนี่ยมีแฟนคลับเยอะๆเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็ขอให้แบบว่ามีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเต็มที่กับการเป็นไอดอลแต่ก็อยากจะให้แบบว่าอลิสแบบว่ามีความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่มีแฟนคลับของอลิสคอย support อลิสเนาะแล้วก็อย่างพี่ชุมพลเนี่ยก็แบบว่าขอคลิปมาอะไรอย่างงี้ก็แบบจัดให้ แต่ยังไงก็อยากจะบอกว่าคิดถึงน้องมากๆ ไว้ว่างๆ ไปเจอกันนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ คนสวยของพี่
Day to you Birthday to you Happy birthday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  นะจ๊ะน้องอลิสมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยที่ได้แบบว่าเป็น center เนอะกับเพลงเชฟเต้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 นไม่เป็นค่ะ คือไม่ใช่ไม่อยากเต้นเต้นไม่เป็น ก็ยินดีด้วยเนอะแล้วก็ขอให้หนูแบบมีความสุขกับเส้นทางที่หนูแบบว่าได้เดินเนาะเออ ก็ happy มากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอลิสพี่พิมพ์ขจรนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลย ไว้วันหลังมาเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะอีนันนะคะน้องอลิส Happy birthday นะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็รอวันที่จะได้เจอกันนะคะสู้ๆค่ะบ๊ายบาย
Happy Birthday นะคะอลิสขอให้มีความสุขมากๆ ปังๆ สวยวันสวยคืน แต่ก็จริงๆก็สวยอยู่แล้วแบบสวยมาก FC นะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ชอบเพลงมาก เห็นแกมาเม้นด้วย เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็ดูพี่ชุมพลด้วยว่าเขาดื้อหรือเปล่า ถ้าดื้อมาบอกด้วย เดี๋ยวเรามาส่งซิกกันเนาะโอเคไหม อันนี้ให้แบบ อวยพร1 นาทีเลยใช่ไหม
Day พี่อลิสนะคะ ก็อาจจะจำได้แน่นอน ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็สวยวันสวยคืนแบบนี้ไปเรื่อยๆ สวยให้หนูดูไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หนูชอบดูพี่มากแบบสวยฟินเห็นคนสวยแล้วฟินก็นั่นแหละ ก็ขอให้ร่ำรวยด้วยนะคะ ขอให้ อยากได้อะไรก็ได้ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ขอให้การงานราบรื่นมีคนติดตามเยอะๆเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไปหาพี่อลิสนะคะ
น้องอลิส PEACHYou มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ พี่มุกเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ